มาซื้อหัวมันบดค่ะ ว่ามันบอสมันบอส นี่อยู่สิงคโปร์นะคะ
คอยพี่
คนไทยต้องลองนะมาที่นี่ก็ต้องลองเป็นมันบดที่กดจากตู้นะครับ$1นะครับสิงคโปร์ มาลอง ตั้งไว้ตัดกับ mashed potato ให้เรา mash คือผสมออกมาเลยกด จะสังเกตเห็นนะครับว่าเนี่ยมันจะค่อยๆแข็งมันค่อยๆแข็งมันค่อยๆ แข็งแข็งอย่างนี้เลย อันนี้คือราคา$1ก็ประมาณ26 บาท นี้นะครับ ใครที่มาที่สิงคโปร์ลงมาได้
ได้ของนอกไปอันนึงมาลองอันนึง
potato mashed potato
นิปปอน
นะ
รสชาติไทยขึ้นคอมาก
พริกไทยขึ้นคอ
ก็อร่อยเนาะเป็นข้าวได้เลยเนี่ย
อันนี้เป็นรีวิวของคนที่ลองชิมมันบดแล้วนะคะ
เราจะเปิดตรงนี้เลยนะคะ
มันบดที่เราสามารถหาซื้อได้ในเซเว่นที่สิงคโปร์
อร่อยค่ะ
น้องเฟิร์น
ไอเฮียร้อน
เฮียหลุดมาเลยนะคะ
มันไม่ได้อ่ะ
มัน
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
ดีงาม กินอ่ะ กินดีอยู่
กินดีอยู่
อร่อยอยู่
ทุกคนลงความเห็นว่ามันอร่อย โอเค
มันบดนะครับในเวอร์ชันของสิงคโปร์ก็ทานเข้าไปนะ ต้องบอกว่าอร่อยมากรสชาติเหมือนกับมักกะโรนีเข้มข้นกว่าของแมคโดนัลล์แล้วก็ KFC AKA แมคโดนัลล์ไม่มี KFC
ก็โอเคอยู่นะ
ตอนนี้ช่างกล้องของเรา
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน
ถืออยู่
ยังไม่ได้
ลองดูเอาให้เดี๋ยว
ชิมของปั๊บแล้วกันยังไม่ได้แกะ
เอาได้ชิม
ร้อน อร่อยนะไม่เลี่ยน
คำแรก มัน
มีกลิ่นพริกไทยด้วย
ปกติมันต้องกวนก่อนไหมกวนหรือว่ากินได้เลย
มันต้องให้ผสมกันหน่อยอ่ะมันจะได้แบบว่ารสชาติถึงไม่ใช่แบบแยกชั้นพริกไทยกับมันฝรั่ง
โอเค
ผสมกันหน่อยจะได้โอเค
โน่นกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่เราอยู่ตรงโน้น ทุกคนไทยของเรา <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ถนนออชาร์ด
คือหิวมากทุกคนหิว
เยอะไป
แต่ละคน
มาก
กินกันไปนะครับปล่อยให้เด็กทารกของเรานอนหลับ
เกินแล้วอ่ะเกินแล้วอ่ะ แล้วกินเรื่อย จริง แล้วอะไรนี่
อันนี้
นิปปอนชีสเค้ก ซื้อมาจากเซเว่นแห่งเดียวกันกับมันบดเมื่อกี้ เราซื้อมาเพราะ packaging มันดูหรูหราและไฮโซดู import สุดๆทำแบบนี้ด้วยนะคะ รีวิวของค่ะ สมกับเป็นของรีวิว อุ้ย มีวันหมดอายุอะไรบอกให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเซ่ช้าๆ
50 กรัมปริมาณเท่านี้นะ ราคา 1.4 ดอลลาร์ เอาละแก่แล้วนะ made in ที่ไหนวะ ไม่บอกเว้ยเฮ้ย
คิดว่ามันคงสิงคโปร์เลยเนาะ
เปล่าเปล่าเปล่า มาเลเซีย มาเลเซีย เฮ้ยเฮ้ยแต่ดี มีอันนี้ให้เรียบร้อย
พอพูดว่ามาเลเซียไม่ค่อยกล้ากิน
ใจในคุณภาพ มีอันนี้ด้วย
อันนี้ด้วย
มีแพ็กเกจแพ็กเกจดูดี มีกล่องอะไรให้เรียบร้อย
มีอะไรนะพลาสติกหุ้ม
พลาสติกหุ้ม บอกความเป็นนักท่องเที่ยว ดีงามชิมค่ะ
น้องมี่ชิมด้วย
อร่อยมาก ชอบ
มี่ว่าไง
นุ่มอ่ะ
มี่ว่าไง นีน่าว่าไงคะ ไปสอยมาค่ะ ในเซเว่น ไปสอยกันมาตอนนี้ทุกคน แรงลงแล้วนะคะแตนว่าไง
ดีอ่ะ กินดีมากเลยอ่ะ
กินดีมากปั๊บว่ายังไง อร่อย
ทำเพลงเดียว เอาทำไมนะ รีวิวค่ะ
ทุก
ดีเหมือนฝรั่งทุกคนเลยค่ะ
คนดู happy แล้วโอเคจบการรีวิวเพียงเท่านี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้เพราะว่าทุกคนแรงลงแล้วตอนนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ
นี่มันให้แค่นี้เหรอ นึกว่าได้สักถ้วยใหญ่ๆ